สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขุดจิ้งหรีดผมขุดถึงตัวแล้วนะรอบนี้ อ่ะอ่ะจิ้งหรีดดิผม ผมอยาก stream แล้วนะครับผมอยาก stream สด แต่ผมอุปกรณ์ไม่ครบจริงๆ มันไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม ขุดเสร็จเลยแล้วกันครับ เนี่ยครับเออได้เยอะพอสมควรนะ แต่มันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะพี่ รูหนึ่ง ก็ตรงนั้นอีกรูหนึ่งนะครับ เนี่ย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวผม ไม่เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับนี่นี่คือทั้งหมดที่ผม ขุดมาได้วันนี้ มีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัว เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทอดเลยดีกว่า ตอนนี้ผมทอดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมกินเลยแล้วกัน
เร็วเข้าเดี๋ยวแม่จะไปตากผ้าในปั่นผ้าทางไหน
อืม อันนี้เป็นอันนี้เหรอ แม่ องุ่นเป็นอันนี้เหรอ
วัวไม่ไปหรอก ก็อันนี้ไงเงาะไง